มันติดแก๊สแล้วนะครับ ติดแก๊สแล้ว เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที พอมันติดแก๊สแล้วผมก็เลยไปปิดน้ำมัน ปิดน้ำมันแก๊สมันเลยหลบ หลบไป ก็เลย กลับมาเปิดน้ำมันเข้าไปใหม่ ใช้เวลาประมาณเกือบยี่สิบนาทีกลับมาใหม่ กลับมาใหม่ตอนนี้ติดแก๊ส ติดแก๊สเต็มที่แล้ว ติดแก๊สเต็มที่แล้ว เพราะว่าทำปล่องให้มันมันก็เลย ปล่องสูง ป้องกันควัน ก็เลยเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแก๊สแล้ว ไม่ใช่ไฟจากที่เราจุดนะมันมันเป็นแก๊สแล้ว ตรงนี้แก๊สมันจะ ฟุ้งลงข้างล่าง ฟุ้งลงข้างล่างเพราะว่าตัวนี้เป็นถังเก่าไม่ใช่ถังใหม่ ถังเก่า ถังเก่ามาเพิ่ม ท่อหนึ่งคูณสี่เข้าไปแล้วก็เจาะรูให้แก๊สมันลงมาข้างล่าง อันนี้มันก็ลงมาข้างล่าง มันเป็นตามที่ อ้ายทวีบอกนั่นแหละ มันลงมาข้างล่างแล้วมันก็ขึ้นมาเผาตูดมันเอง มันลงมาแล้วมันก็ขึ้นไปเผาตูดเอง เผาตูดถังเอง ส่วนในท่อแกนกลางนะมันมีรูอยู่แล้วมันมันก็เลย มันก็เลยเผาของมันเอง คือรูรูเดิมของมันเขาเจาะรูไว้อยู่ เพราะว่าทางตัวนี้ซื้อมา เขาเจาะรูไว้แล้ว อยู่ในท่อแกนกลางมันมันก็เลยเผาแกนกลางได้ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมเจาะรูลงมาใหม่ จากท่อหนึ่งคูณสี่แล้วก็ใส่ หนึ่งนิ้วเป็นท่อ เป็นท่อแก๊สให้มันทะลุลงมาข้างล่าง มันก็ลงมาข้างล่างจริงๆแล้วมันก็ โง่ขึ้นไปทางเทิงอีกไปเผาตูดอีก แต่ไว้ทำไว้ข้างเดียวมันก็เลยมาข้างเดียว มันเผาเฉพาะข้างนี้ รูหนึ่งคูณสี่ก็คือตัวนี้ ตัวที่เอาไอ้ แก้วปิดไว้นี่ แก้วสแตนเลสปิดไว้ ตอนนี้ติดแก๊สแล้ว ไม้เป็นไม้แห้งด้วยเป็นไม้แห้ง ไม้แห้ง ทั้งหมดนั่นแหละ ทั้งหมดไม้แห้งแล้วก็ไม้ หมาด หมาดก็หมาดแห้ง หมาดแห้งมาก ตอนนี้คายแก๊สบริบูรณ์ น้ำมันก็เอาออกแล้ว พัดลมก็เอาออกแล้ว แต่ไฟดังวือวืออยู่ เสียงไฟโกนดังวือวือ คายแก๊สอย่างบริบูรณ์แล้ว แก๊สก็ฟุ้งลงมาใหม่ ตูดเจ้าของแล้ว วือวือวืออยู่แล้ว แค่นี้สี่คูณสี่ แค่นี้ หนึ่งนิ้วครึ่งคูณหนึ่งนิ้วครึ่ง ลองเอาปล่องมาใส่มันก็ ประคองแก๊สได้มันก็เลยติดไฟได้ ฮ่า คักขนาดเลยบอล